สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องออกมานาค่ะ มาส่องเบิ่งเขา เขาเขาจะเริ่มทอกแล้วค่ะ พี่น้องทอกแล้วเริ่มใหญ่หลักมองแล้วค่ะ อันนี้เป็นเขาดอค่ะ พี่น้อง เขาดอเขาน้องค้อนค่ะ บรรยากาศเย็นๆครึมๆค่ะครึมฟ้าครึมฝน มาเกี่ยปลาพร้อมพี่น้อง มาให้อาหารปลาค่ะ นี่ค่ะ อาหารปลาเขา ถ้าพี่น้องไปเกียปลาแล้วก็สิไปซ่องเบิ่งเห็ดน้ำค่ะว่ายังสิยังมีบ่ อันนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้องยังบ่ถอกอันนี้ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าข้าว ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดไว้แต่ไว้กินนี่ค่ะบ่เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่น ซุมนี้สิเป็นข้าวดอเบิดค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปซ่องเบิ่งเห็ดค่ะว่ามันจะมีบ่มีบ่ค่ะ มาฮอดกับพอดแล้วพี่น้องเพียค่ะ โอ้ยมาเอาเห็ดซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยกันค่ะ โอ้พี่น้องมึงเนาะดอกหนึ่งพี่น้อง คุณน่ะ ตุ่มอยู่ว่าสั้นพี่น้องตั้งเป็นหลาย ดอก เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนค่ะโชคดีเที่ยวถุงมาน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ คุณค่ะ ถุงใหญ่ๆพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ ไปน้ากับพกกระเป๋าพกถุง มาน้ำกะโชคดีอยู่ค่ะพอได้มีแนวใส่ เดี๋ยวดอกน้อยๆไว้จะเอาบัดนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้มันจะ ดอกเนี่ย ก้อนน่ะ เงาเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้พี่น้อง เงาได้ว่าเป็นเงาพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ โอ้พี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งรวมอีกหก รวมพี่หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดโอ้เป็นสาวพี่น้องน้อยๆก็เต็มอยู่ค่ะ อุ่นค่ะ เป็นสาว โอ้ยเอาใส่ถุงกันค่ะเอาใส่ถุงกันโศกแล้วค่ะเมื่อน่ะมาเก็บเห็ดช่วยกันค่ะ มาเก็บเห็ดช่วยกันเด้อพี่น้อง มันเป็นเงาอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ อยู่น้านี่ออกหลายคัก ค่ะพี่น้อง ใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ ถุงเฮาค่ะ พี่น้องโอ้ยกำลังเกิดใหม่ๆอยู่กับมี เป็นเงาเป็นเงาอยู่ค่ะ คุณพี่น้อง โอ้คุณค่ะหลายคัก ออกประจำ เห็ด เพิงขมเนี่ยค่ะ ออกแล้วออกอีก แต่ว่าฝนตกใส่เพิ่นสิออกอยู่ประจำเลย มาเก็บซอยกันเด้อค่ะ คุณพี่น้องซุ้มนี่สิบ่ได้เอาเด้อ ซุ้มนี่มันน้อยๆอยู่สิบ่ได้เอา สิเอาแต่ดอกสีพอกินได้แน่ใหญ่ๆค่ะ โอ้ยมื้อนี้โศกแล้วบ่ได้เห็ดเห็ดเฒ่าพี่น้อง <laughs> มาเก็บเห็ดนุ่ม ค่ะโอ้ดอกใหญ่อันนี้อยากบานแล้วแต่ยังบ่เฒ่าพี่น้อง นี่ค่ะ อยากบานแล้วแต่ยังบ่เฒ่า ไปเบิ่งต้นไม้พี่น้องต้นยูคาต้นไม้มันสิมีบ่ เนี่ยเบิ่งซอยกันได้เด้อค่ะ มันจะมีบ่ ต้นยูคาก่อน สิเปิดพี่น้องเบิ่งเด้อบ่น่ะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่พี่น้อง คักแน่อีหลี ค่ะ สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อนให้เพิ่นใหญ่มื้ออื่น คุณพี่น้องโอ้ยน้อยๆเต็มอยู่ค่ะ นุ่มๆค่ะ มาเก็บซอยนี่เด้อพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย หลายคักหลายเนี่ยหลานกับบ่อยู่มื้อนี้ค่ะ หลานเพิ่นไปเฮ็ดงาน ได้ได้มาผู้เดียว หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปปาดตีนอยู่บ้านเนาะเพราะว่าบ่ได้เอามีดมานำพี่น้อง นี่ค่ะถุงเฮาได้หลายแล้วพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องนุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ นี่ค่ะ หุ่นพี่น้อง โอ้ยเบิ่งทางพี่บ่เนี่ย เบิ่งกอพี่อีก นี่ค่ะ โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย มีหยังบ่เนี่ยจักดอกบ่เนี่ย นับให้พี่น้องเบิ่งดูว่ามันมีจักดอก เดี๋ยวสินับให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่ามันมีจักดอกเงาน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสอง สามสองดอกพี่น้อง บ่ได้นับรวมดอกน้อยๆสิเด้อค่ะดอกนี้น้อยๆจ้ะ น้อยๆสิบ่ได้นับพี่น้องหุ่น สาวสองดอกตั้งแต่อันเงาที่สิกินได้เนี่ยพี่น้อง อ้ายมาเอาน้ำกันบ่นะค่ะ เงานี่สาวสองดอกพี่น้อง สาวสองดอก อันน้อยๆบ่รวมเด้อค่ะ หลายคักหลายเนี่ย เงานี่อีกจักดอกพี่น้อง <laughs> หุ่นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกพูดละค่ะซุ้มน้อยๆอีกอะ เป็นสาวเลยคือกันค่ะ เอาแต่ซุ้ม งามบ่ค่ะ กำลังเป็นตาแซ่บพี่น้อง อีกค่ะ โอ้คัก มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ โอ้ยมีแต่อันงามๆนี่ค่ะ ใส่ถุงกันค่ะ ได้หลายละพี่น้อง นี่ค่ะของเฮา ฝนสิมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วค่ะมาเบิ่งเห็ดเฮามื้อนี้ค่ะ สรุปเห็ดเฮามื้อนี้ได้เท่าใดค่ะ นี่พี่น้อง ได้หลายอยู่ค่ะ คุณพี่น้องมีแต่ดอกนุ่มๆมื้อนี้บ่ได้เก็บเห็ดเฒ่ามื้อนี้ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะ จังใดก็ฝากแน่เด้อค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจ ให้อีสานหาแนวกินนะค่ะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งมื้อหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำค่ะ คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ